ก็จะใช้อีกแบบหนึ่งนะ เดี๋ยว น็อตกูดขอยืดใส่ นี่น็อตกูดเราก็มีนะคะ อันนี้เขาจะเรียกแผ่นกูด
แม่ขาทำไมขาสั้นยาวจัง
เออค่ะ แม่ดาวมาใหม่ลูก
แม่มาจาก
อันนี้คือน็อตกูดนะคะสั่งมาค่ะ
ทำมาจากไหนทำไมมันใส่ได้พอดีอ่ะ
โอเคค่ะ ไปเลยค่ะ <laughs> อันนี้น็อตกูดนะคะน็อตกูดยาง นี่น็อตกูดยางนะพี่น้องเด้อ มี4ชิ้นส่วนนะคะ เจ๊ตุ๊กตาให้ดูนะคะ นี่ อันนี้แหวนตัวเมีย บางครั้งมันก็เป็นเบอร์12บางครั้งก็เป็นเบอร์14แล้วแต่ร้านเขาสิจัดให้เฮาพี่น้อง อันนี้แหวน ไว้ข้างนอกนะคะ นี่ไว้ข้างนอก นอกยางนอก อันนี้แหวนไว้ข้างใน นี่ วิธีใช้ใช้ยังไง อันนี้น็อตตัวผู้ วิธีใช้คือเราเอาแผ่นนี้นะคะ มาเจาะรู สมมุติแผลไงซ้ำนี่มันบ่เอาเดี๋ยว แผลแตกซ้ำนี่มันบ่นี่ แตกขนาดนี้ เราก็มาเจาะรูนะคะ เจาะรูแบบนี้นะ ใส่ใน อันนี้สมมุติว่าเป็นยางนอกนะคะ ยางนอกที่แตกเนาะ แล้วก็มาเจาะรูให้มันประมาณ อันนี้เราจะเจาะ4มุมก็ได้ 1 2 3 4 หรือ 6 ก็ได้นะคะ เจาะให้กว้างกว่า เด้อพี่น้องเด้อวิธีใส่เด้ออุ้ย ใช้ติดรองเท้าไม่ได้ค่ะ กาวดำจะใช้ติดรองเท้าไม่ได้ กาวติดรองเท้าจะเป็นกาวสีส้มนะคะ นี่ สวัสดีทั้ง102ดวงตานะคะ เดี๋ยวเจ๊ตุ๊กตาอธิบายตรงนี้ให้ฟังแล้วจะพูดถึงกาวดำให้ฟังนะคะ อันนี้เจาะใช่ไหมวิธีเจาะนะคะ เจาะ1 2 3 4 5 6ก็ได้ หรือว่าจะเจาะ1 2 3 4 5 6ก็ได้ ให้มันยึดนะคะ ยึดแผ่นผ้าใบนี้ให้มันกว้างกว่าแผลรั่วนะคะ นี่คือแผลแตกของยางนะ แตกขนาดนี้ปะได้นะคะ ใช้วิธีกูดยางนะคะ เจาะยางนอกด้วย เจาะอันนี้ด้วย แล้ววิธีใช้เราจะใช้ยังไง อันนี้เราจะไว้ข้างในยาง ข้างในยางรถไถนะคะ ข้างในยางนอกรถไถ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ แล้วอันนี้วิธีใช้คือเราจะเอาน็อตกูดนะคะ เสียบเข้าจากข้างในออกข้างนอก แล้วอันนี้เราก็จะหันนะคะ หัน ให้มันเป็นร่องใช่ไหมเห็นไหม เห็นตรงนี้ไหมมันเป็นเหลี่ยมนะคะ เห็นเป็นบ่ มันเป็นเหลี่ยมเหลี่ยมเด้อพี่น้องเด้อ เหลี่ยม เอาให้มันตรงนะคะให้มันเข้าล็อกเด้อ บ่แมนแม่บอกผิด แมนอยู่ นี่ให้มันตรงล็อกนี่เห็นไหมมันจะเข้าพอดีนะคะแล้วเราก็เสียบ อันนี้มันคมเลยเนี่ยมันมีคมแล้วก็มี มนมนนะให้เอาฝั่งที่คมเนาะ เข้าข้างในขอยกระหันผิดด้วยพี่น้องเด้อ มันจะไม่ได้โดนยางในนะคะ นี่หันต้องหันมันถือด้วยนี่หันบ่ถือสร้างสีดาเด้ นี่ หันออกมาอย่างนี้เสียบรูออกมาอย่างนี้แล้วก็ใส่แบบนี้อันนี้เอาฝั่งที่คมๆนี่มาเห็นไหมมันไม่เท่ากันนะ ฝั่งนี้คมฝั่งนี้มันจะเป็นมนๆนี่ดูนะคะสังเกตนะคะ เข้ามาแบบนี้แล้วก็ขันน็อตเข้าไปนะคะ ให้เข้าไปพอประมาณก่อนนี่ แล้วคราวนี้ถ้าเจาะครบทุกตัวแล้วเราค่อยแบบว่าเอาประแจแหวนนะพี่น้องเด้อขันง่ายคือประแจแหวน บางตัวเป็นเบอร์12บางตัวเป็นเบอร์14นะคะขันให้มันแน่นให้มันตึง ตึงเสร็จแล้วเราก็ตัดตรงนี้ออกโดยใช้หินเจียก็ได้ใช้บอสก็ได้แล้วแต่ความถนัดบางท่านก็ใช้ใบเลื่อยตัดเหล็กนะคะตัดออกนะคะนี่เห็นไหม ตัดออกไม่ให้มันโผล่ออกไปเยอะ ตัดออกแล้วทีนี้เราก็ลบคมด้วยนะบ่แม่นว่าบ่ลบคมเด้อพี่น้องเด้อต้องลบคมให้เพิ่นเวลาไปจับไปบ่ายมันสิบาดมือมันคมเราต้องลบคมโดยใช้ตะไบนั่นแหละฮ่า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 ให้เพิ่นถ้าผู้ใดมีบอดก็ใส่บอดเด้อแต่เด้อขัดได้นี่เหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือกุดยางรถไถที่มันแตกใหญ่ๆนะคะ กาวดำทีนี้คุณอะไรนะคุณสมทบดอนไพรย้อนนะคะถามว่ากาวดำเป็นกาวอะไรใช่ไหม สวัสดีค่ะกราบขอบพระคุณทั้ง90ดวงตานะคะ มาช่องเจ๊ตุ๊กตาจะเป็นช่องปะยางนะคะเป็น error ซ่อมได้ปะได้ ใหญ่แค่ไหนเจ๊ก็ทำได้ อันนี้กาวดำคือส่วนผสมจะมี2อย่างนะคะส่วนผสม2อย่างเด้อจำไว้ใช้ได้นะคะสำหรับช่าง ที่ไม่เคยผสมเองที่ส่วนมากมีแต่ซื้อส่วนมากมีแต่ซื้อเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อซื้อเพิ่นกับแพงแพง ว่าเป็นอย่างเขาผสมใส่ได้ทีละเล็กทีละน้อยหรือจะ